ดีวะ
อืม เดี๋ยวแหนบจะลงมาครับ
ค่อยคิดดีชีวิต เดี๋ยวแหนบจะหล่นลงมา
ช้าหน่อย ช่างแก่ๆแล้วหนุ่มๆอย่ากินเหล้าเยอะแก่ตัวมาลำบากเห็นไหมเออ เงินหมดทีนี้ทำได้ทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวรถจะหล่นลงมาแล้วโอ้ยแหนบจะลงลงมาข้างล่างค้ำอ่ะค้ำแหนบดีไอ้ค้ำเฟืองท้ายดีครับค้ำหน้าค้ำหลังนะ เวลายกแหนบลงอ่ะ นั่นแหละครับต้องค้ำให้หมด ไม่มีเงินซื้อเครื่องมือซื้อเอาไอ้เนี่ยเศษเหล็กที่เหลือๆซื้อที่เกลียวตัวหนึ่งใช้ได้แล้วตัวตั้งแหนบนะโอ้ยตัวตั้งเฟืองท้าย แหนบจะหล่นลงมาแล้ว ครับ ระวังหัวด้วยนั่นๆเห็นไหมหล่นแล้ว ปล่อยมาเออลงมาแล้วครับแค่นั้นแหละ แล้วก็โยกซ้ายโยกขวาเอาแหนบออก โอ้ช่างนี่แก่งักเลยครับน่าจะเลิกได้แล้ว อืมโยกซ้ายโยกขวาเดี๋ยวแหนบจะหล่นลงข้างล่าง ถอดทีละข้างนะอีกข้างหนึ่งอย่าเพิ่งถอดกันมันหล่น ถอดแหนบ ถ้าถอดพร้อมกันเดี๋ยวมันหล่นลงมายากครับ เดี๋ยวโยกโยกแหนบลงมาแล้ว ตกแบบนี้แหละครับนั่นแหละ อืมโยกแล้ว อ่าแล้วดึงลงมาเลยครับ นั่นแหละจบ